สวัสดีครับผมโค้ชกันนะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดภาพรวมนะว่าสถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างไรเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับก็น่าจะมีคำถามอยู่แล้วนะว่าทำไมเนี่ยพักนี้นะสกุลเงินยูโรเนี่ยถึงได้ปรับตัวอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องเลยแล้วทำไมดอลลาร์ถึงมีความผันผวนเช่นนี้นะครับและในส่วนของไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่โอมิครอนเนี่ยจะส่งผลอย่างไรกับสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์และสกุลเงินโดยรวมที่เราได้เทรดกันเลยนะครับนั่นเองนะครับทีนี้มาเริ่มกันที่ในฝั่งของยูโรกันบ้างว่าทำไมสกุลเงินยูโรเนี่ยถึงปรับตัวอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องเท้าความก่อนนะครับก็คือคริสเตียนลากาดเองเนี่ยได้มีการแถลงการต่อเนื่องถึงสามครั้งน้ำหนักแล้วเนี่ยออกไปในเชิงลบซะส่วนใหญ่นะครับออกไปในเชิงลบซะส่วนใหญ่เลยทำให้สกุลเงินยูโรเนี่ยได้มีการปรับตัวอ่อนค่าเหมือนกันแล้วถ้าถามว่าในฝั่งของการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเนี่ยธนาคารกลางยุโรปเนี่ยมีแนวโน้มที่จะจัดการอย่างไรต้องบอกครับว่าทางคริสเตียนลากาดเองก็ได้ประกาศออกมาว่าการที่จะเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนั้นนะครับมีโอกาสที่จะไม่เสร็จภายในปีหน้าด้วยการที่ ยู เอส ดอลลาร์นะครับจะมีการปรับตัวอ่อนค่าลงมาได้ หนึ่งเลยก็คือธนาคารกลางยุโรปเนี่ยต้องมีการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนะครับสองนะครับธนาคารรองลงมาเนี่ยก็คือธนาคารญี่ปุ่น ธนาคารกลางญี่ปุ่นต้องมีการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยด้วยเช่นกันแต่ถ้าพูดถึงน้ำหนักนะน้ำหนักจะมาทางฝั่งของธนาคารกลางยุโรปเป็นหลักนั่นเองในฝั่งของ ยู เอส ดอลลาร์นะครับล่าสุดเลยเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าดอลลาร์มีความผันผวนค่อนข้างมากถ้าเราไปดูนะครับการแถลงการล่าสุดเลยของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าดอลลาร์นะครับมีการปรับตัวแข็งค่าอย่างรุนแรงและทองคำมีการปรับตัวอ่อนค่าลงอย่างรุนแรงด้วยเช่นกันทั้งในฝั่งของเจอโรมโพเวลนะครับประธานธนาคารกลางสหรัฐและเจเน็ตเยเลนได้มีความมั่นใจเกิดขึ้นอย่างแปลกๆเป็นพิเศษก็คือว่าเขาได้มีการประกาศเลยนะกลางโต๊ะประชุมว่า คำว่าชั่วคราวเนี่ยสำหรับเงินเฟ้อเนี่ยไม่สามารถพูดได้แล้วนะณปัจจุบันธนาทาง Federal Reserve เนี่ยไม่ควรพูดว่าเงินเฟ้อเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นชั่วคราวควรจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องจัดการอย่างเร่งด่วน นะครับทางเจเน็ตเยเลนเองก็มีความมั่นใจครับถึงขั้นที่พูดมาว่าการฟื้นฟูเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาณปัจจุบันนะถือว่าอยู่ในระดับที่แข็งแกร่งนั่นเองฉะนั้นนะจากภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับก็เลยเป็นแรงหนุนให้กับ ยู เอส ดอลลาร์ในคืนนั้นเลย และแนวโน้มต่อไปนะครับก็คือว่าในช่วงของการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในวันที่ สิบห้า เดือนธันวาคม นะมีโอกาสนะครับที่ทางธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะพูดถึงในเรื่องของการลดวงเงิน คิว อี นั่นเองหรือการเรียกว่าการลดสภาพคล่อง Money Supply ที่เกิดขึ้นในตลาดซึ่งจะเป็นอีกแรงหนุนนะครับให้กับสกุล ยู เอส ดอลลาร์นั่นเองจากโดยปกตินะครับไทม์ไลน์ที่ผมที่ผมคาดการณ์ไว้นะก็คือว่าไทม์ไลน์ของการทำ คิว อี Taper จริงๆเนี่ยก็คืออยู่ในช่วงของประมาณเดือนตุลาหรือว่าประมาณช่วงกลางปีหน้านั่นเอง แต่ถ้าหากว่าทางธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยมีความมั่นใจขนาดนี้แล้วเนี่ยบวกทั้งมีโอกาสที่จะทำการลดวงเงิน คิว อี เพิ่มเติมจนถึงขั้นสิ้นสุดถ้าเกิดว่า เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นนะครับจะเป็นอีกแรงสนับสนุนให้เกิดการที่เรียกว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยเร่งเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนั่นเองซึ่งจะเป็นการดึงสภาพคล่องต่างๆนะครับที่เคยพิมพ์เงินออกมาเนี่ยดึงกลับมานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซีนะครับที่มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นหรือว่าไม่ว่าจะเป็นทองคำนะครับที่มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นในช่วงของโควิด สิบเก้า มีโอกาสนะครับที่จะปรับตัวย่อลงมาได้เช่นกันไม่ว่าจะเป็นนะครับไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่นะที่ชื่อว่าโอมิครอนนั่นเองที่เพิ่งเกิดขึ้นมาซึ่งเป็นแรงลบให้กับสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ล่าสุดก็ต้องบอกเลยครับว่า ทาง Federal Reserve เองก็ไม่ได้มีความกังวลแต่อย่างใดกับสถานการณ์ปัจจุบันบวกทั้งโจไบเดนเองก็มาออกมาประกาศนะครับว่าอย่าเพิ่งไปกังวลนะครับกับสถานการณ์ณปัจจุบันมีโอกาสที่จะแก้ไขได้อย่างรวดเร็วเหมือนกันนั่นเองฉะนั้นก็ต้องติดตามกันไปครับสำหรับสถานการณ์ปัจจุบันว่า ไอตัวส่วนของไวรัสโควิด สิบเก้า ล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้นมาเนี่ยจะส่งผลลบกับ ยู เอส ดอลลาร์มากน้อยแค่ไหนหรือจะไม่ส่งผลเลยก็ได้นะครับเพราะว่าทาง Federal Reserve เนี่ยได้ให้น้ำหนักถึงความมั่นใจขนาดนี้ออกมาแล้วนั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมโค้ชกันก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมว่าแนวโน้มที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมีอะไรที่เราต้องจับตามองกันบ้างครับสำหรับวันนี้ครับผมโค้ชกันก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ